เปิดเทอมวันแรกนักเรียน LGBTQ+ โคราชเฮ แต่งกายตามเพศสภาพมาโรงเรียนกันอย่างคึกคัก บรรยากาศการเปิดเทอมวันแรกของโรงเรียนต่างๆในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา มีความคึกคักกันเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะที่โรงเรียนบุญวัฒนาจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ มีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม หก อยู่กว่า สามพันแปดร้อย คน เทอมนี้ทางโรงเรียนได้เปิดโอกาสให้กับนักเรียนที่เป็น LGBTQ+ แต่งกายตามเพศสภาพได้อย่างเต็มที่ เป็นแห่งแรกของประเทศไทย ก็ทำให้มีนักเรียนที่เป็น LGBTQ+ พากันแต่งกายตามเพศสภาพกันมาเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะนักเรียนชาย แม้ว่าจะแต่งกายใส่กางเกงนักเรียน แต่ก็ไว้ผมยาวได้ และมีโบรวบผมไว้ข้างหลังตามเพศสภาพ ส่วนนักเรียนหญิงก็ตัดรองทรง แต่ผมด้านหลังจะไม่เกินตีนผม โดยยังคงสวมใส่กระโปรงเช่นเดิม ด้านนายวิเชียรทองคลี ผอ.โรงเรียนบุญวัฒนากล่าวว่าทางโรงเรียนได้ให้ความสำคัญกับสิทธิเสรีภาพของนักเรียนมาก ซึ่งก่อนปิดเทอมที่ผ่านมาได้มีการประชุมกับคณะกรรมการโรงเรียน ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และตัวแทนสภานักเรียน โดยมีการหารือกันเกี่ยวกับเรื่องการแต่งกายตามเพศสภาพด้วย จึงได้ข้อสรุปว่าเปิดเทอมนี้จะให้นักเรียนสามารถแต่งกายตามเพศสภาพได้ ซึ่งก็ได้การตอบรับเป็นอย่างดีทั้งนักเรียนและผู้ปกครอง ทั้งนี้ทางโรงเรียนยังมีการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆให้กับนักเรียนกลุ่มนี้อีกด้วย เช่นห้องน้ำสีรุ้ง ซึ่งเป็นห้องน้ำสำหรับนักเรียนที่เป็น LGBTQ+ ที่ขณะนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงภูมิทัศน์และเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในหนึ่งสัปดาห์ ขณะเดียวกันสภาพการจราจรวันเปิดภาคเรียนวันแรกของบริเวณถนนรามคำแหง ซึ่งมีสถานศึกษาตั้งอยู่หลายแห่ง พบว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาการจราจรทั้งขาเข้าและออก โดยเฉพาะบริเวณถนนรามคำแหงซอย สามสิบเก้า การจราจรชะลอตัวเล็กน้อย และมีรถติดตามแยกสัญญาณไฟ เนื่องจากมีผู้ปกครองทยอยเดินทางมาส่งบุตรหลาน รวมถึงนักเรียนส่วนใหญ่เดินทางมาโรงเรียนด้วย อย่างไรก็ตามโดยภาพรวมการจราจรยังไม่ติดขัดมากนัก เพราะโรงเรียนหลายแห่งยังไม่เปิดภาคเรียนในวันนี้ ทั้งโรงเรียนสาธิตรามคำแหง มหาวิทยาลัยรามคำแหง โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า พฤษภาคมนี้กรุงเทพมหานครกวดขันจับรถบรรทุกน้ำหนักเกินแล้ว เก้าสิบห้า คัน เตรียมติดเครื่องชั่งทุกสะพานทั่วกรุงเทพ นายวิษณุทรัพย์สมพล รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เปิดเผยภายหลังการกวดขันจับกุมรถบรรทุกน้ำหนักเกินเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ว่าเจ้าหน้าที่จากสำนักงานโยธาได้ทำการจับกุมรถบรรทุกน้ำหนักเกินจำนวน สี่ คัน โดยเจ้าหน้าที่พบรถบรรทุกออกจากไซต์งาน จึงเรียกรถบรรทุกทุกคันดังกล่าวเข้ามาชั่งน้ำหนัก แต่ผู้ขับรถบรรทุกไม่ยอมชั่งน้ำหนัก อ้างว่าจะขอรอเจ้าของก่อน ระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่ได้ทำการตั้งเครื่องชั่งรอ และมีรถบรรทุกคันอื่นผ่านมาจึงได้เรียกเข้าชั่งน้ำหนัก สรุปเรียกรถบรรทุกเข้าชั่งน้ำหนักทั้งหมด หก คัน พบว่ามีน้ำหนักเกิน สี่ คัน จึงได้ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.พหลโยธินดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยผลการจับกุมด้วยทีมหน่วยเคลื่อนที่ของกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรุงเทพมหานครได้มีการดำเนินการควบคุมยานพาหนะที่มีน้ำหนักบรรทุกเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้จำนวน ยี่สิบห้า คัน และจับจากการติดเครื่องชั่งใต้สะพานนำส่งตำรวจอีก เจ็ดสิบ คัน รวมทั้งสิ้น เก้าสิบห้า คันสำรวจถ้ำเขาค้อมพบซากมนุษย์ยุคหินฟันกรามพร้อมอุปกรณ์ชิ้นส่วนโบราณอายุน่าจะเกิน ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ปีที่ภูเขาหลังอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่หลังมหาวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลจังหวัดสตูลนายนาถชัยเถื่อนทิมอาจารย์วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลพร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและคณะนักข่าวเข้าสำรวจถ้ำป่าเขาค้อมที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นถ้ำที่สวยงามและมีเรื่องเล่านายกำพลศักดิ์สัตดีนักสำรวจถ้ำและอาสากู้ภัยป่าภูเขาหลังขออนุญาตเจ้าของพื้นที่เข้าสำรวจหลายครั้งพบว่าเขาค้อมเป็นเขาลูกใหญ่ลักษณะเขาหินปูนผสมป่าดงดิบชาวบ้านเรียกว่าถ้ำเขาค้อมเบื้องต้นจากการสำรวจพบว่าเป็นถ้ำระบบแห้งประมาณห้าร้อยเมตรและลึกเข้าไปหนึ่งกิโลเมตรจะเป็นถ้ำและลำธารพบโซนปากถ้ำมีร่องรอยของการอาศัยอยู่ของมนุษย์ยุคหินโดยพบเครื่องมือเครื่องใช้ของมนุษย์ยุคหินและยังเจอชิ้นส่วนของกระดูกมนุษย์กระดูกหน้าแข้งกระดูกสันหลังเศษกะโหลกไม่น้อยกว่าสิบชิ้นและชิ้นส่วนฟันกรามล่างที่ค่อนข้างสมบูรณ์ทับถมกันไปเชื่อได้ว่าตรงจุดนี้น่าจะเป็นสุสานเพราะยิ่งขุดดูยิ่งพบเศษชิ้นส่วนของมนุษย์ที่เชื่อว่ามีไม่น้อยกว่าสิบชีวิตที่นำร่างมาฝังไว้ตรงนี้ซึ่งร่องรอยการพบชิ้นส่วนทั้งหมดนี้ได้ส่งตัวอย่างไปเปรียบเทียบทางโบราณคดีมีการยืนยันแล้วว่าใกล้เคียงกับมนุษย์ยุคหินที่สุดอายุน่าจะเกิน ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ปีซึ่งหลังจากนี้ทางวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลคงจะมีการประสานไปทางกรมศิลปากรให้เข้ามาตรวจสอบอีกครั้งเพื่อเข้าสู่กระบวนการขุดค้นและดำเนินการตรวจสอบอย่างเต็มรูปแบบแกนนำทะลุฟ้ายื่นรัฐบาลเรียกร้องตรวจสอบบุ้งเสียชีวิตคืนสิทธิประกันตัวผู้ต้องหาคดีทางการเมืองนายจตุภัทร์ บุญภัทรรักษาหรือไผ่ดาวดินแกนนำทะลุฟ้าพร้อมด้วยกลุ่มแกนนำเดินทางมายื่นหนังสือถึงนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเพื่อเรียกร้องให้มีนโยบายคืนสิทธิประกันตัวของผู้ต้องขังคดีทางการเมืองภายหลังจากที่นางสาวเนติพรหรือบุ้งทะลุวังเสียชีวิตระหว่างคุมขังโดยมีนายสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองเป็นผู้รับหนังสือโดยนางสาวปนัสยากล่าวว่ารู้สึกกังวลว่าโรงพยาบาลกรมราชทัณฑ์จะไม่เปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดขณะนำตัวไปรักษายังโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เนื่องจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์นั้นระบุไว้ว่าจะเก็บภาพภายในกล้องวงจรปิดไว้เพียงสามวันเท่านั้นพร้อมกับตั้งคำถามถึงขั้นตอนกู้ชีพของนางสาวเนติพรและยังกล่าวอีกว่ารู้สึกเสียใจที่การสูญเสียของนักเคลื่อนไหวทางการเมืองเกิดขึ้นในรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินโดยก่อนที่จะมีการยื่นหนังสือได้มีตัวแทนอ่านแถลงการโดยได้มีการยื่นข้อเสนอสี่ข้อคือเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบการเสียชีวิตของนางสาวเนติพรให้เกิดความโปร่งใสและชัดเจนโดยเร็วให้ผู้ต้องขังที่คดียังไม่ถึงที่สุดได้รับสิทธิ์ในการประกันตัวชะลอการดำเนินคดีจับกุมคุมขังบุคคลในคดีการเมืองจนกว่าจะผ่านกฎหมายนิรโทษกรรมรวมถึงสั่งไม่ฟ้องไม่ยื่นคำร้องไม่ยื่นอุทธรณ์และไม่ฎีกา ถอนคำร้อง ถอนอุทธรณ์และถอนฎีกาในคดีที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ นายสมคิดกล่าวว่า ในฐานะที่ตนเป็นตัวแทนของรัฐบาล เสียใจและเกินกว่าคำว่าเสียใจ ยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้ก้าวล่วงฝ่ายตุลาการ ส่วนที่มีการตั้งคำถามว่าการศึกษาพรบนิรโทษกรรมถูกขยายออกไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่จะเสร็จ ในฐานะที่ตนเป็นโฆษกกรรมการชุดนี้ บ่ายวันนี้ก็จะมีการประชุม และยืนยันว่าไม่ได้มีความล่าช้า แต่ขณะนี้อยู่ในการปิดสมัยประชุมสภา